เพราะฉะนั้นวันนี้โบจะมาจัดเซ็ตกระบะ CAB ออโต้ในราคาเริ่มที่ 300,000 บาทถ้วนนะคะทุกคนค่ะ และในคลิปนี้นะทุกคันไม่มีคันไหนเกิน 400,000 เลยนะต้องบอกงี้นะ manual ยังขายกันอยู่ 360,000 370,000 เลยนะ อันนี้เอาออโต้ไปเลยปี 20 21หน้าป้ายขาย 450,000 ฉีกทิ้งไปเลยใครมาจากคลิปนี้เอาไป 300,000 กว่าก็พอนะสำหรับคันนี้นะคะ ใครอยากได้กระบะ CAB ออโต้งบ100,000นะคะ งบแสนนะคะ งบ100,000นะทุกคนเอาคันนี้ไปเลยค่ะดีแม็กคันนี้จัดทรงเรียบร้อยนะคะ ราคาหน้าป้ายแอบเห็นอยู่ 5 6 7 ใช่ไหมไม่ขาย 450,000ก็ไม่ขายราคาไป 300,000 กว่าเหมือนกันนะ คันนี้เป็น cab S Auto ตรงมิดเนี่ยข้างในมันก็จะสวยกว่านะ มันก็จะมีหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีพวงมาลัยเป็น multi หน้าจอก็จะเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วคันนี้ขอนิดละกัน 420,000 ตัวมิดออโต้420,000ผ่อน7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะย้ำว่าผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเงินออกรถไม่ต้องใช้ราคานี้หน้าป้าย 450,000 460,000 470,000 500,000 ไม่ขาย เอาแค่นี้ถัดมาคันนี้เหมือนเดิมค่ะ Revo 2.4 นะคะ Entry Z Edition อันนี้ cab ออโต้เหมือนเดิม รถปี21ราคา 477 ไม่ขาย ขาย 300,000 กว่าสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์28,000นะทุกคนค่ะ ย้ำทุกคันในคลิปนี้เป็นออโต้ทั้งหมดนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ในช่องทางนะแพลตฟอร์มออนไลน์ของราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ซึ่งหลายคนเนี่ยคงจะรู้จักเราในนามคลิปที่เป็น CEO จัดโปรเองใช่ไหมแต่ช่วงนี้ต้องบอกว่า CEO จัดโปรมันไม่สะใจอ่ะก็เลยแอบมาจัดโปรเองนะคะพวกเราไม่เป็นไรคลิปนี้ออกไปแล้วไงนายก็ต้องขายแน่นอนนะสำหรับวันนี้หลายคนที่กำลังมองหารถกระบะแต่ไม่มั่นใจว่ากระบะที่เรามีมันเป็นออโต้หรือเป็น manual ก็เลยยากในการตัดสินใจเพราะฉะนั้นวันนี้โบจะมาจัดเซ็ตกระบะ CAB ออโต้ในราคาเริ่มที่ 300,000 บาทถ้วนนะคะทุกคนค่ะและในคลิปนี้นะทุกคันไม่มีคันไหนเกิน 400,000 เลยนะต้องบอกงี้นะและที่สำคัญอันนี้ขอแอบกระซิบก่อนขออนุญาตให้เป็นราคาสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นถ้าเงินสดอะไรยังไงสามารถทักมาคุยกันได้นะคะส่วนต่างไม่ได้เยอะมากมายเลยค่ะเอาละค่ะมาเริ่มที่คันแรกกันก่อนเลยค่ะสำหรับ CAB ออโต้นะคะคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะเดี๋ยวให้ดูราคาหน้าป้ายแล้วเดี๋ยวให้ดูราคาจัดโปรนะคะคันนี้เป็น Revo 2.4 Z Entry Edition นะคะเป็น cab แต่ว่าไม่ใช่ cab ธรรมดานะนี่เห็นไหมทุกคนมีคอกเตี้ยให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่บอกว่าอยากเอารถไปใช้งานเอารถไปทำมาหากินทุกคนเอาคันนี้ไปเลยและที่สำคัญหน้ารถทุกคันในคลิปนี้เนี่ยตรวจสภาพแล้วจาก Go Inspection นะทุกคนนะคันนี้ได้ตัวมิดนะคะราคาหน้าป้ายขายอยู่457 457แพงไปไม่ขายนะราคาคันนี้ให้ราคาไปเลย 300,000 กว่าบาทเท่านั้นใครสนใจทักมาได้เลยนะเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นจ้ะมากันที่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ขออภัยนิดนึงคลิปนี้ตอนที่อัดไปอ่ะมันอัดตอนเปิดปีใหม่แล้วคือฝุ่นมันเยอะแต่ว่าคืออยากให้โปรอ่ะก็บอกแล้วว่าแอบมาขายนะคันนี้เป็นตัว Isuzu D-Max 1.9 Space Cab S Auto ค่ะคันนี้ได้รถปี 2021 เหมือนเดิมหน้าป้ายนะคะอยู่ที่ 550,000 แล้วก็ลงมาเหลือที่ 470,000 นะ วันนี้เหมือนเดิมเคาะไปนะคะ300,000กว่าเท่านั้นนะคันนี้นะคะเอาไปเลยนะ ก็มีจอ Android มีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเป็น D-Max Space Cab S Auto เดี๋ยวมันก็จะมีในเรื่องของตัวระบบการลื่นไถลให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะจ๊ะ คันนี้ก็เลขไมล์20,000 กว่าโลเท่านั้นทุกคนนะ รถปี 2021 นะจ๊ะ คราวนี้เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลยฝั่งนู้นนะคะ ให้น้องพาไปดูคันสีดำมาเดินไปเลยให้ตากล้องเดินไปก่อน คันนี้เหมือนเดิมค่ะ Revo 2.4 NTZ Edition Cab Auto ย้ำทุกคันในคลิปนี้เป็นออโต้ทั้งหมดนะ ใครอยากได้กระบะแคปเห็นนะเห็นแล้วแหละในตลาดเนี่ย manual ยังขายกันอยู่ 360,000 370,000เลยนะ อันนี้เอาออโต้ไปเลยปี 20 21 คันนี้เดี๋ยวให้น้องเปิดดูข้างในเลยค่ะ Revo Cab Auto นะคะ ตัวนี้หน้าป้าย 450,000ไม่ขายหรอกนะคะ ราคานี้เลขไมล์ 14,000รถปี 2021 ได้สีดำแบบนี้ ตรวจสภาพแล้วจาก Go Inspection นะคะ นี่ให้ดูได้เลยเหมือนเดิมค่ะ 300,000 กว่าบาทเอาไปเลยนะสำหรับคันนี้นะจ๊ะ Cab Auto Revo 2.4 NTZ Edition เห็นไหมหน้าป้ายขาย 450,000ฉีกทิ้งไปเลย ใครมาจากคลิปนี้เอาไป 300,000 กว่าก็พอนะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะถัดมาข้างหลังค่ะ มาทางนี้เผื่อใครหา D-Max ให้ตากล้องซูมไปคันนี้ค่ะ D-Max คันนี้จัดทรงเรียบร้อยนะคะ เสริมหล่อมาเรียบร้อยแล้วมีแม็กจัดทรงให้เสร็จสรรพอ่ะตากล้องเปิดดูข้างในเลยตรวจสภาพแล้วจาก Go Inspection คันนี้เหมือนเดิมค่ะ ราคาหน้าป้ายแอบเห็นอยู่ 5 6 7 ใช่ไหมไม่ขาย 450,000ก็ไม่ขายราคาไป 300,000 กว่าเหมือนกันนะ คันนี้เป็น Cab S Auto แต่จัดทรงแล้วจัดซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว รถปี 2021 เลขไมล์40,000 ดีเซลตรวจสภาพแล้วจาก Go Inspection ทุกคัน เอาไปเลยให้เหมือนกัน 300,000 กว่าบาทพอนะจ๊ะอ่ะถัดมาคันนี้ค่ะ ใครอยากได้ D-Max Space Cab S Auto สีขาวรถเดิมๆ สวยๆ พร้อมกับ แม็กเวล4ล้อแบบนี้ คันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ Space Cab S Auto ตรวจสภาพแล้วจาก Go Inspection เช่นเคยนะคะ รถปี 2021 เปิดตรงนู้นเลยตากล้อง ไปเปิดฝั่งนู้นเลยค่ะ ให้ลูกค้าดูข้างใน คันนี้ราคาหน้ารถ 450,000เหมือนเดิมนะคะ ปี 2021 เลขไมล์24,000เอาไปเหมือนเดิมไม่ต้องขายนะ 450,000ไม่ขายนะเลข 4 แพงไปนะจ๊ะ คันนี้ได้รถปี 21 นะคะ เลขไมล์24,000ตรวจสภาพแล้วมีจอ Android ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ S Auto ปี 21 เอาไป 300,000 กว่าบาทเช่นเดียวกันพร้อมกับ แม็กเวลแบบนี้เลย ถัดมาคันนี้ค่ะ ข้างๆกันนะ สีเทาเหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะ เป็น Space Cab S Auto อีกเช่นเคยค่ะ อันนี้ล้อกระทะเดิมๆโรงงานนะจ๊ะ ราคาหน้าป้ายแอบเห็นอยู่ที่ 467,000 ไม่ขาย คันนี้เอาไป 300,000 กว่าเหมือนเดิมไม่ถึง 400,000 นะทุกคนนะ คันนี้นะคะได้รถปี 2021 นะจ๊ะ เลขไมล์40,000 กิโลค่ะทุกคน ได้เป็นสีบรอนซ์เดิมๆโรงงานนะจ๊ะ ถัดมาฝั่งนี้กันต่อเลยค่ะ มากันอย่างต่อเนื่อง คันนี้นะ คันนี้ปี 22 390,000ปี 22 399,000 เมื่อกี้ 21 21 หมดเลย คันนี้ปี 22 จะเอาคันไหนแคปมานะ จะเอาคันไหนแคปมา ใครชอบคันไหนโบแนะนำนิดนึง เจอปุ๊บแคปไว้ก่อนเลยนะคะ เจอปุ๊บแคปไว้ก่อนแล้วก็เอาคันไหนก็ส่งมาได้เลย ราคาหน้าป้ายแอบเห็น 567,000 ไม่ขาย 450,000ก็ไม่ขาย ขาย 399,000 คันนี้เอาไปเลยลูกค้าจากไฟแนนซ์นะจ๊ะ ได้รถปี 22 เลขไมล์หมื่นโลเท่านั้น แล้วคือเดิมๆหมดเลยดูดิ ล้อเดิมโรงงาน Isuzu นะคะ ทะเบียน 6965 ชอบคันไหนแคปมานะจ๊ะ ถัดมาคันนี้เหมือนเดิมค่ะ Revo 2.4 นะคะ Entry Z Edition อันนี้ cab ออโต้เหมือนเดิม รถปีเบ็ด ราคา 477 ไม่ขาย ขาย 300,000 กว่าสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์28,000นะทุกคนค่ะ และทั้งคลิปในคลิปนี้ผ่อนวันละ 250ถึง300 นะคะ ผ่อนวันละ 250ถึง300 เท่านั้นค่ะ rate ผ่อนอยู่ที่6ถึง7,000 เท่านั้นนะ แล้วแต่เครดิตลูกค้าค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้ว เอ๊ะ แอบเห็นอีกคันนึงตากล้องไปดูคันนู้นที อ่ะ Entry Z Edition คันนี้น่าจะได้ตัวมิดเนาะ คันนี้น่าจะได้ตัวมิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คันนี้เนาะ คันนี้ได้ตัวมิดหรือเปล่า ใช่ คันนี้ตัวมิดทุกคน ตัวมิดเนี่ยข้างในมันก็จะสวยกว่านะ มันก็จะมีหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีพวงมาลัยเป็น multi หน้าจอก็จะเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว คันนี้ขอนิดละกัน 420,000 ตัวมิดออโต้420,000ผ่อน7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ย้ำว่าผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญา เงินออกรถไม่ต้องใช้ราคานี้นะหน้าป้าย 450,000 460,000 470,000 500,000 ไม่ขาย เอาแค่นี้ 420,000สำหรับคันนี้นะ Revo 2.4 Entry นะคะ ตัวนี้เป็นไอตัวนี้ตัวมิดขออนุญาตเป็นตัว Z Edition ไม่ใช่ Entry อันนี้ได้ตัวมิดเลย เพราะฉะนั้นใครสนใจคันไหนในบรรดา cab ออโต้ในคลิปนี้มัดรวมมากว่า 10 คัน เป็น cab ออโต้ตัวเตี้ย เน้นๆ ได้ออโต้ทุกคันในคลิปนะคะทุกคนราคาเริ่มต้น 300,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจคันไหนแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ และอีก2คันอยากจะแนะนำเอาคันนี้ก่อนละกันเหมือนกันค่ะ 300,000 กว่าบาทนะ cab ออโต้พร้อมกับชุดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมกับล้อแม็กเผื่อใครแบบชอบทรงนี้อะไรอย่างนี้ก็คือเอาคันนี้ไปได้เลยนะ มีชุดแต่งเรียบร้อยนะรอบคันนะคะ คันนี้น่าสนใจ ใครอยากได้กระบะ cab ออโต้งบ100,000นะคะ งบแสนนะคะ งบ100,000นะทุกคนเอาคันนี้ไปเลยค่ะ คันนี้นะเป็น Gold Series นะคะ เป็นตัว Gold Series นะคะ แล้วก็ได้เป็น cab 3.0 เป็นตัว ABS เลขไมล์200,000กิโลกับรถปี 2007 นะจ๊ะ งบแสนเครื่องแน่นๆนะคะ เครื่องแน่นๆ วิ่งนิ่งๆ เลยถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดได้ออโต้ด้วย รุ่นนี้รับรองหายาก เจ้าของกิจการหารถให้ลูกน้องใช้นะคะ ใครอยากได้รถให้คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุใช้แบบแค่อยู่ต่างจังหวัดแค่อะไรพวกนี้เอาคันนี้ไปเถอะ งบ100,000ได้ออโต้นะคะ ได้ Isuzu D-Max 3000 Gold Series นะคะทุกคนได้ตัว SLX นะคะ คันนี้ก็ได้ ใครสนใจคันไหนนะจิ้มลิงก์แคปรูปภาพแล้วก็ทักมาตามคอนแทคด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะฝากทุกคนไว้เลยนะคะ โปรนี้รับประกันว่าออกไปที่หัวขาดแน่นอนแต่ไม่เป็นไรให้นะสำหรับลูกค้าที่มาภายในมกราคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะ